สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะน่าเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็พี่น้องนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้ค่ะพี่น้องค่ะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะ เอาแนวทางดีๆไปปรับใช้แค่นั้นพอค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันค่ะเนาะช่วยกันกดนะคะ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกนามนะคะที่รับฟังรับชมในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์แล้วก็อุดหนุนกันมาไม่ว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะอุดหนุนในสินค้าที่ป้าหมอ มีจำหน่ายอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองค่ะโอเคค่ะมาดูนะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดนะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไพ่ใบแรกนะ6ดาบนะคะมาแล้วดาบเนาะแล้วก็ ชัดเมนนะคะ ใบที่3นะคะใบที่3ก็จะเป็น7ไม้เท้า สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูท่าทางว่า ออกนอกพื้นที่นะออกจากบ้านละนะคะ ออกจากบ้านในลักษณะแบบนี้คู่กับชัดเมนก็คือน่าจะไปทำบุญนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ทอดกฐินนะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นเรื่องดีละนะ รับพรนะคะ ทำบุญให้ทานให้กับบรรพบุรุษนะคะนี่ต่อบุญนะถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพี่น้องวัน อาทิตย์นะคะแต่ว่าบางท่านก็ยังคงทำงานลุยๆเนาะเนื่องจากว่าขึ้น7ไม้เท้ายังคงที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะในเรื่องของการประกอบอาชีพเนี่ยแล้วก็เหนื่อยหนักนะปัญหาอุปสรรคมีแต่ว่าชนะละนะสำหรับ7ไม้เท้าและก็ไพ่ทักนะคะใช่นะคะยังคงเป็นผู้กำกับอยู่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนะคะขึ้นราชินีดาบ เป็นผู้นำทัพเป็นผู้นำครอบครัวนะคะเป็นผู้นำเป็นหัวหน้านี่อย่างนี้นะคะ สิ่งที่เตือนในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์นะ พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะคะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติละนะจะให้ได้ดั่งใจเราทุกเรื่อง ย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะเรื่องเดียวค่ะที่ทักในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ The Emperor นะขึ้นละ และ เจ็ดดาบนะคะ และก็ 2ไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้น ก็ยังคงที่จะ ทำงานเนาะและบางท่าน นะถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะคะก็วันพรุ่งนี้ก็มีลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาละนะ อุดหนุนนะคะพี่น้องขานะหรือไม่ก็รอข่าวอยู่ก็จะได้ข่าวดีนะคะจากทางไกลนั่นเอง แต่มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ยังแกะดาบไม่ได้นะคะนี่อย่างนี้เจ็ดดาบนะมีในลักษณะของพันธะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องวันจันทร์นะคะก่อนหน้านี้และไม่สามารถที่จะบอกใครได้นี่อย่างนี้นะเอาให้อยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะยังไงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ไหวก็เขาบอกว่าให้ขอความช่วยเหลือ บริวารคนรักคนในครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดีนะแล้วก็ไพ่ทักดีค่ะ นะทำงานได้เงินนี่อย่างนี้เห็นไหมคะโชคดีนะมีเงินเข้ามือนะคะมีเงินเข้ามือเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ก็แสดงว่าในส่วนของการเงินนั้นพี่น้องวันจันทร์นะตั้งดีขึ้น นะคะก็ไม่ต้องกังวลละค่ะส่วนดาบนะคะที่ติดอยู่นั้นเนี่ยก็พยายามแกะนะคะพี่น้องขาไม่เหลือบากกว่าแรงกับพี่น้องวันจันทร์ละค่ะเนื่องจากว่าไพ่ตัวตนขึ้นจักรพรรดินะคะเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้นำทัพนะคะนี่อย่างนี้เลยนะเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจในทุกเรื่องนั่นเองค่ะ โอเคมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะว่าไง Deliver นะคะขึ้นนะ และก็ใบที่2นะคะ9ไม้เท้า ใบที่3ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่า ก่อนหน้านี้อาจจะรอนะคะรอท่าที สถานการณ์ต่างๆให้คลี่คลายนะบางท่านก็อาจจะว่างงานละนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยหมุนนี่ก็แสดงว่า น่าจะไปทำงานละนะคะหรือรออะไรอยู่ก็จะได้คำตอบนะแล้วก็เป็นคำตอบที่ดีนะพี่น้องวันอังคารท่านไหนที่หนักหนาสากันก่อนหน้านี้เจอไพ่ใบนี้นะคะหายห่วงได้เนาะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันอังคารนะคะในทุกเรื่องหลักค่ะต่อไปนี้เลยนะแล้วก็ไพ่ทักโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในส่วนของบริวารนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ คนรักให้ความร่วมมือในทุกเรื่องนี่นะคะยื่นถ้วยให้นะคะถือถ้วยอยู่นะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารก็ถือว่า น่าจะเริ่มต้นดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนั้นกันค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน ไพ่ใบแรก Temperance นะคะ ใบที่สอง ราชินีเหรียญนะมีเงินเข้ามือราคาในวันพรุ่งนี้นะคะ และก็ ใบที่3ก็ The Death สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยนะบางท่านก่อนหน้านี้ หรือโยกย้ายตำแหน่งงานและก็เป็นไปในทางที่ดี ในวันพรุ่งนี้รอเงินอยู่ได้เงินนะคะมีเงินหมุนเข้ามาให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะนะมีโชคมีลาภสำหรับบางท่าน ไพ่ทักนะคะบอกว่าให้พี่น้องวันพุธกลางวันระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ นะถ้าเป็นภูมิแพ้มีโอกาสที่จะกำเริบได้ในวันพรุ่งนี้บางท่านอาจจะไปโรงพยาบาลเนาะอาจจะไป หมอตรวจนะคะหรือไม่สบายเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่น่าจะไม่หนักนะคะหรือพาคนอื่นไปโรงพยาบาลนะคะและก็ไพ่ทักยังคงหนักเหนื่อยอยู่นะคะพี่น้องคะอดทนเข้านะสำหรับ10ไม้เท้าดันไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะของพี่น้องวันพุธกลางวัน สำเร็จราคานะเอาไว้เอาอยู่เอารอดหมดเลยสำหรับ10ไม้เท้านะคะโอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนะคะ จบละนะคะ10ไม้เท้านะน่าจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนี่ทำนายแค่เคล็ดแล้วก็ตามด้วย3ดาบนะคะและก็ตามด้วย3ไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนต้องเตือนนะคะเนาะในวันพรุ่งนี้หนึ่งเรื่องของบริวารหุ้นส่วนนะคะดูแลดีๆระมัดระวังดีๆขอความช่วยเหลือใครในวันพรุ่งนี้เผื่อใจนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเพราะว่าขึ้น10ดาบกับ3ดาบนั้นดูว่าเราจะผิดหวังนะคะ แล้วก็ส่วนของสุขภาพได้ด้วยส่วนในเรื่องของการงานกิจการ นะคะยังคงดีอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะนี่และในส่วนของการเงินนะ ยังได้อยู่ค่ะยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ให้ระมัดระวัง2เรื่องคือสุขภาพกับเรื่องของบริวารหุ้นส่วนในวันพรุ่งนี้ถ้ามีนะคะโอเค มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีไพ่เทพแห่งเวทมนต์ขึ้นนะเป็นนักวางแผนละเนี่ยนะคะแล้วก็2ถ้วย2ถ้วยก็คือ เจอคู่แท้เจอคนรักแท้เจอคน อุปถัมภ์ค้ำจุนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอหุ้นส่วนที่ดีค่ะดีหมดเลยเนาะบางท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมบางท่านก็ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะอบรมคอร์สสั้นๆนี้ได้ด้วยเนาะสำหรับ The Hermit พระฤาษีนะคะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะไปทักก็ดีค่ะอาจจะออกเดินทางทำกิจทำการประสานงานนะคะหาลูกค้า หาสินค้ามาจำหน่าย อย่างนี้นะคะ ชาลีออต นะเดินทางมาอยู่กับที่เนาะก็ถือว่าดีทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ เรื่องงานดีเด่นนะเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะสำหรับ8ไม้เท้า และก็4ดาบระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพนะเขาบอกว่าให้พักร่างพักผ่อนบ้างนะทำงานหนักๆเหนื่อยๆเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะแล้วก็1เหรียญ1เหรียญเอาไม่ใช่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญก็คือ มีเงินค่ามือนะคะขายของดีมีกำไรนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มี คนนำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันศุกร์ละค่ะนะ และก็ชัดริกพี่น้องวันศุกร์พยายามปรับการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะนี่อย่างนี้เดินทางสายกลางนะคะแล้วก็พยายามในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะให้ balance กันนะว่าอย่างนั้นนะบางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของ กฎหมาย หรือมีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องอะไรนั้นก็ต้องระมัดระวังค่ะในวันพรุ่งนี้อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะไม่งั้นเราจะเสียเปรียบได้นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ทำนายโดยรวม1เหรียญโตๆนะก่อนหน้านี้อาจจะมีโชคมีลาภเนาะโชคดีนะคะมีเงินเข้ามือมาเนาะ แล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ได้ร่วมฉลองความสำเร็จโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่อาศัยมรดกนะคะแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการมีครอบครัวนะแต่งงานเนี่ยอย่างนี้ได้ด้วยนะวาดหวังนะวาดหวังแล้วก็พยายามจัดนะคะให้รู้สึกว่าตามที่เราคิดตามที่เราวางแผนเนาะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เนาะ แล้วก็พี่น้องวันเสาร์ก่อนหน้านี้รอเงินอยู่นะ สิ้นหวังไปแล้วเนี่ย คิดว่า จะมีความหวังใหม่นะคะก็คือโชคดีนั่นเองเนาะ มีโชคมีลาภเข้ามือด้วย1เหรียญโตๆสำหรับพี่น้องวันเสาร์แล้วก็ไพ่ทักก็ดีเลิศนะคะนี่นะ ดีนะดีหมดเลยด้วยความที่พี่น้องวันเสาร์นั้น เป็นผู้ รู้จักแบ่งปันเป็นผู้ให้ความรักความเมตตากับ คนรอบข้างคนในบริวารนะคะคนในครอบครัว นะบริวารในครอบครัวบริวารในที่ทำงานนะคะอย่างเงี้ยราชินีนะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ถือว่าดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะในวันพรุ่งนี้ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยมีโชคลาภนะคะให้ได้1เหรียญโตๆทุกคนเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องทั้ง8วันเกิดค่ะ สวัสดีค่ะ